การ swatting คือผู้ที่ไม่หวังดีโทรเรียกตำรวจไปยังบ้านของสตรีมเมอร์โดยรายงานอาชญากรรมเท็จให้กับทางเจ้าหน้าที่ เพื่อให้ทางการส่งหน่วย Swat ไปตรวจค้น ซึ่งที่ผ่านมาเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังถูกแกล้งในลักษณะนี้บ่อยครั้งมาก และบรรดาสตรีมเมอร์ได้พยายามเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ช่วยจัดการปัญหานี้อย่างจริงจัง ในขณะที่สตรีมเมอร์บางส่วนได้ออกมาขอร้อง คนที่คิดจะทำอะไรแบบนี้ให้หยุดความคิดนี้เสีย เพราะการกระทำดังกล่าวถือเป็นเรื่องที่รุนแรงอย่างมาก ดังนั้นในวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปดูเหตุการณ์สตรีมเมอร์โดน swatting กันว่ามันจะมีอะไรบ้าง อย่างไรก็ดีการรวบรวมเหตุการณ์ในครั้งนี้นั้น เราจะไม่กล่าวถึงเหตุการณ์ที่มีผู้เสียชีวิตนะครับ และถ้าหากท่านผู้ชมพร้อมกันแล้ว เรามาติดตามชมกันเลยดีกว่าครับ ว่ามีเหตุการณ์ไหนกันบ้าง ลด 17%โปรโมชั่นตอนนี้สำหรับผู้ชมช่อง Bangkok Esports ซื้อแก้วพร้อม G Fuel 72 ตอนนี้ จากราคา 1,148 บาท เหลือเพียง 950 นิดๆเท่านั้น ด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัดมากนะครับ รู้สึกอ่อนล้าหรือไม่สดชื่นกันหรือเปล่าครับ เพิ่มโฟกัสในการเล่นเกม การเรียน การทำงานกันง่ายๆ ลองดื่ม G Fuel สิครับ 15 แคล ไร้น้ำตาล ได้ผลจริง อร่อยติดปาก มีรสชาติให้เลือกกว่า 30 รสด้วยกัน แม้แต่สตรีมเมอร์ระดับโลกยังดื่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ของพร้อมส่งทันทีไม่ต้องรอ สั่งเลยได้ที่ Shopee ร้าน GN Official กดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ เหตุการณ์ที่ 5 Nothing อดีต pro player เกม CSGO อย่าง Nothing นั้น เขาก็ไม่ได้ใช้เวลาว่างในการไลฟ์สดเล่นเกม CSGO อยู่เสมอ ให้แฟนคลับของเขาได้ดูอยู่เป็นประจำ และด้วยคาแรคเตอร์ของเขาที่เป็นคนตลกแล้วนั้น มันก็ทำให้มีคนชื่นชอบเขาเป็นจำนวนมาก แต่ว่าครั้งหนึ่งมันก็เคยมีผู้ชมที่ซุกซนโทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ามีการกระทำที่เกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายเกิดขึ้น ในบ้านของ Nothing แต่ทว่าในตอนนั้นตัวของ Nothing กำลังสตรีมเล่นเกม CSGO อยู่กับเพื่อนๆของเขา จากนั้นไม่นานตำรวจก็ได้เข้าไปในบ้านของ Nothing พร้อมกับอาวุธครบมือ เพื่อค้นหาหลักฐานตามที่ได้รับแจ้งมา โดยหลังจากค้นไประยะหนึ่ง พวกเขาก็ไม่ได้พบอะไร ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันก็เกิดขึ้นในขณะที่กำลังไลฟ์อยู่ด้วย นั่นจึงสร้างความกังวลให้กับเพื่อนและคนดูของเขาเป็นอย่างมาก
Ooh.
They smoked out front hut, Jeff. I think that's why you... One rafter dead.
Got one mini? Where's the bomb?
I'm holding mini peek. Bomb's down by T-Red.
Okay, Daps is a ramp player and Lex plays what?
He's locker, he's locker. Locker and up secret. Fuck. Locker and by T-Red, by T-Red.
What the fuck, Jordan?
This guy was locker.
God damn, dude.
There are 4 cops in Jordan's room right now, apparently.
Really?
No fucking way.
Yeah. With rifles.
โชคดีที่ว่าหลังจากที่เหตุการณ์นี้จบไป มันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นกับ Nothing และทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็สามารถตามสืบและจับกลุ่มคนที่โทรไปแจ้งความเท็จได้ โดยคนที่ก่อเหตุนั้นอายุเพียงแค่ 19 ปีเท่านั้นเองนะครับ โดยเจ้าหน้าที่ได้ตั้งข้อหาว่าพยายามก่อการร้ายให้กับคนก่อเหตุ โดยมีโทษจำคุกถึง 5 ปีเลยทีเดียว เหตุการณ์ที่ 4 แซงทีวี ในประเทศรัสเซียนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่นี่ก็ขึ้นชื่อว่ามีความโหดในการปฏิบัติหน้าที่เป็นอันดับต้นๆของโลก และครั้งหนึ่งสตรีมเมอร์นามว่าแซงทีวีก็ได้ไลฟ์สดอยู่กับเพื่อนของเขาในห้องสตรีม และมันก็ได้มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น ซึ่งทางเจ้าของช่องและเพื่อนของเขานั้นก็ไม่ได้สนใจแต่อย่างใดจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ได้พังประตูเข้ามาพร้อมกับอาวุธและชุดเกราะครบมือ ก่อนจะเข้าจับกุมตัวเจ้าของช่อง และเพื่อนของเขาอย่างรวดเร็ว จนสร้างความตกใจให้กับผู้ชมของเขาเป็นอย่างมาก ซึ่งเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรเราลองไปชมกันเลยดีกว่าครับ
У меня не получается.
Можно потише, соседи уже стучатся в дверь.
Ладно, хорошо, ладно. Так, ну что ж, дамы и господа. Дамы и господа, мы ждем.
А что такое, почему?
Морду в пол, брат!
Что такое? Что происходит? Сережа, что происходит?
Морду в пол!
Я не знаю.
Стрим еще?
Фамилия, имя, отчество. Дмитриев Александр Юрьевич.
Дата и год рождения.
โดยหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าควบคุมตัวแล้วนั้น ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการตรวจสอบในห้องของเขา และหลังจากนั้นไม่นานไลฟ์ของเขาก็ถูกปิดลง และเราก็ไม่สามารถทราบได้ว่าเกิดอะไรขึ้นตอนหลังจากนั้นครับ เหตุการณ์ที่ 3 คูต้า เด็กเกรียนกับการแกล้งนั้นมันมักจะเป็นของคู่กัน แต่สิ่งที่ตามมานั้นก็คือความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการกระทำที่ไม่คิดไตร่ตรองให้ดีอย่างในเหตุการณ์นี้ครับ โดยครั้งหนึ่งมันได้มีเด็กเรียนอีกแล้ว โทรไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยบอกว่าตัวของสตรีมเมอร์ท่านนี้มีการจับตัวประกันอยู่ในออฟฟิศของเขา ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการไปยังสถานที่ที่เกิดเหตุ หลังจากมาที่ออฟฟิศของคูต้าแล้วนั้น แทนที่จะได้เจอกับสถานการณ์การจับตัวประกัน แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกลับพบกับชายคนหนึ่งที่กำลังสตรีมเล่นเกม CSGO อยู่เท่านั้น และทางเจ้าหน้าที่ก็ได้สั่งให้คูต้าหมอบลงกับพื้นก่อนที่จะตรวจสอบภายในห้อง
Put your hands up! Put your hands up! Get on the ground! Get on the ground now! Get on the ground!
There's one in the corner.
Put your hands behind your back. Put your hands on your back now!
Put your hands on your back. Do it now. Don't you fucking move. You hear me?
David 8, we got one in custody.
What's your name?
Lincoln 2, address is 1221 West Monroe Avenue. Command is at 1241 West Monroe Avenue.
Copy, Jordan in custody, 1204.
Exit, we're on the second floor, west side.
เมื่อการตรวจค้นสิ้นสุดลง ทางด้านของเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้พบตัวประกันแต่อย่างใดและเหตุการณ์นี้ก็สร้างความตกตะลึงให้กับตัวของคูต้าและผู้ชมของเขาเป็นอย่างมากเลยทีเดียว เหตุการณ์ที่2 Grossgore หนึ่งในสตรีมเมอร์เกม League of Legends ชื่อดังอย่าง Grossgore นั้นก็เป็นหนึ่งในสตรีมเมอร์ที่มีผู้ชมเยอะที่สุดเป็นอันดับต้นๆซึ่งเจ้าตัวนั้นก็มักจะสร้างความหมั่นไส้ให้กับผู้ชมของเขาโดยการบอกว่าลองเอ่ยชื่อคนที่เล่น Twisted Fate ดีกว่าผมมาสิ
And do this, then that, and then try and burst him, and then run some more, wait for my combo to come up, and then do this. <clears throat> Name me a better TF than me. Dopa can do that? Come on, man. Name me a better TF than me. Name me a better TF than me.
และด้วยความหมั่นไส้นี้มันก็อาจจะทำให้เกิดเด็กเกรียนบางคนได้นำที่อยู่ของกรอสโกที่หลุดออกไปนั้นแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ามีเหตุด่วนเหตุร้ายขึ้นในบ้านของกรอสโกซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ได้รีบบึ่งรถไปยังที่ดังกล่าวทันทีแต่เมื่อทางตำรวจมาแล้วทางกรอสโกที่กำลังสตรีมเกม League of Legends อยู่และเมื่อเขารู้ว่าตำรวจเข้ามาที่บ้านของเขาเขาก็ได้ออกไปต้อนรับตำรวจอย่างดีและก็ได้มีการบอกด้วยว่าผมกำลังเล่นเกมอยู่ช่วยให้เวลาผมด้วยการไปนั่งรอก่อนได้ไหมหลังจากนั้นเขาก็ได้อธิบายให้กับเจ้าที่ตำรวจฟังว่าตัวของเขานั้นไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายและเขาก็เป็นสตรีมเมอร์ที่เล่นเกม League of Legends และก็ได้อธิบายว่าที่อยู่ของตัวเขานั้นได้หลุดออกไปบนโลกอินเทอร์เน็ตและมันก็อาจจะมีคนแจ้งความเท็จกับตำรวจก็เป็นได้ละครับโดยเหตุการณ์ต่อจากนั้นทางเจ้าตัวกรอสโกก็ได้ปิดไมค์เพื่อให้ความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและเขาก็ได้เปิดไมค์อีกครั้งและอธิบายว่าตัวของเขาทำอะไรพร้อมกับบอกด้วยว่าก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้าง
Police at my door. Guys, can you give me like, I know it's got somebody bad. I'm this, just come take a seat or stand up. Yeah, I didn't do anything. This is what I do. So if you want to come over, basically, this is what I do. Like, I'll tell you what happened. My address got leaked. I'm live streaming, if you know what that is. My address got leaked to the internet, and there's been takeaways, taxis, everything. And now this, I accidentally flashed my address, and then my viewers just thought it'd be funny to like send me food. Some people paid for it. That's why there's some food here. And yesterday, somebody
เหตุการณ์ที่ 1 XQC สำหรับสตรีมเมอร์จอมหัวร้อนอย่าง XQC นั้นเขาก็มักจะไลฟ์สตรีมใน Twitch อยู่เป็นประจำแต่ทว่ามันก็มักจะมีเด็กเกรียนเข้ามาป่วนเขาอยู่เสมอและเกรียนหนักถึงขั้นโทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าตัวของ XQC นั้นกำลังจะตายซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มาที่บ้านของ XQC พร้อมกับอาวุธและยุทโธปกรณ์ครบมือหลังจากนั้นตำรวจก็ได้เข้ามาตรวจสอบภายในห้องของ XQC ก่อนที่จะเดินออกไปซึ่งเหตุการณ์นี้จะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ
Smells my door.
He's playing video games.
Dude, they didn't have the shape of a person.
Clear's here. Bathroom's clear.
และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ XQC โดนอะไรแบบนี้นะครับ เพราะมันเกิดการ Swat ขึ้นหลายครั้งมากๆ จนเขาเคยมาไลฟ์ตัดพ้อว่า ตัวของเขานั้นอยากจะย้ายกลับไปอยู่ที่แคนาดา อันเนื่องมาจากปัญหาการ swatting ที่มาจากพวกเกรียนโทรไปแจ้งความเท็จกับเจ้าที่ตำรวจในอเมริกาเลยทีเดียวแหม่ช่างน่าสงสารจริงๆนะพ่อคุณ และนี่ก็คือเหตุการณ์ที่สตรีมเมอร์โดน Swat ครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเหตุการณ์การโดนตำรวจบุกเข้ามาในบ้านนั้น มันก็มีสตรีมเมอร์หลายคนที่ประสบพบเจอกับเหตุการณ์เหล่านี้ แต่ก็ยังโชคดีที่ประเทศไทยของเรายังไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนั้น และเราก็หวังว่าคงไม่มีเกรียนไทยคนไหนโทรไปแจ้งความเท็จกับทางเจ้าที่ตำรวจเพื่อให้เกิดเหตุการณ์ swatting กับสตรีมเมอร์ไทยจะดีที่สุดเลยล่ะครับ เหมือนเดิม หากเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ